สวัสดีครับกับ Excel NaNa นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นเรื่องวิธีการ insert indent รูปแบบการจัด paragraph อย่างหนึ่งก็คือการย่อหน้านะครับ หรือที่เรียกว่า indent นะครับ ซึ่ง คลิปนี้เราจะมาให้ดูวิธีการทำ indent นะครับ 4 แบบนะครับ เอามานำเสนอกัน นะครับ ก็คือ มาดู วิธีกันเลยครับ โอเค ครับรูปแบบที่1นะครับใช้ Format นะครับ Format ทำยังไงเอ่ยก็คือ นะครับ ถ้ามีข้อความอยู่แล้วนะครับ แล้วก็คลุมข้อความเลยนะครับ แล้วก็ไปที่ นะครับ Format cell นะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้ครับ Indent นะครับ ตอนนี้ default มันจะเป็น0อยู่นะครับ1นะครับลองดู 1 ก็จะมาได้เท่านี้นะครับ ประมาณ 1-2 ตัวอักษรนะครับ ถ้าเราเพิ่มเข้าไปนะครับ ก็ประมาณ 3-4 ตัวอักษรนะครับโอเคต่อมาแบบที่2นะครับ custom format นะครับเข้ามาที่ format cell นะครับไปที่ number แล้วก็ custom นะครับ จากตรงนี้นะครับ general เราไปเปลี่ยนเลย สมมติผมต้องการ ช่องว่าง 4 ช่อง 1 2 3 4 นะครับเคาะ space ไปเลย 4 ครั้งนะครับ แล้วก็ พิมพ์ตัว assign assign ตัวนี้หมายถึงตัว text ตัวข้อมูลนะครับ จะเห็นว่า ทันทีที่เราพิมพ์เข้าไปมันจะมีการเว้นให้เรา โอเคนะครับ แบบที่ 2 แบบที่ 3 นะครับ แบบที่ 3 ก็เปรียบเสมือนกับการที่เราเคาะ space นั่นเอง 1 2 3 4 สมมุติเราต้องการ4อย่างนี้นะครับ แต่แทนที่เราจะมาเคาะไล่ทีละตัวนะครับ เราเอาฟังก์ชันเข้ามาช่วย นะครับ เช่น repeat นะครับ repeat ด้วย เครื่องหมายคำพูดเปิดแล้วก็ space นั่นเอง แล้วก็ปิดคำพูดนะครับ สมมุติเราจะ 4 ตัวนะครับ แล้วก็ and สมมุติว่า เราต้องการ คำว่า indent มันก็ต้องอยู่ในเครื่องหมายคำพูดนะครับ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ ซึ่ง ปกติวิธีนี้คงไม่สะดวกนะครับ ปกติวิธีนี้จะใช้กับ การที่เราเป็นการผูกสูตรกับข้อมูลที่มีอยู่แล้วนะครับ เช่นผมอ้างอิงตัวนี้ นะครับ แล้วก็ copy มานะครับ เช่นเรามี ข้อมูลอยู่แล้ว นะครับ แล้ว ต้องการนำไปแสดงผลแบบ indent นะครับ แต่ข้อมูลเก่าก็ยังเก็บไว้อยู่ไว้ทำอะไร ก็ว่ากันไปนะครับ ก็จะใช้สูตร repeat แบบนี้ได้ นะครับ สุดท้ายนะครับ ก็คือเป็นการเลียนแบบ ทำ indent เหมือนกับใน Microsoft Word เลยนะครับ ซึ่ง เราจะต้องไป ใส่ Object เข้ามานะครับ insert ครับ shape ที่เป็น text นะครับ shape ที่เป็น text นะครับ แล้วใน shape นี้นะครับ เราคลิกขวานะครับ เลือก Paragraph นะครับ แล้วก็ indentation นะครับ before text นะครับ เท่าไหร่ว่ากันไปสมมุติว่าสัก 5 มิลลิเมตร นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป นะครับ ก็จะเห็นว่า มันย่อหน้าให้เรา แบบนี้นะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กับ 4 วิธีการใส่ Indent นะครับ ลงใน Microsoft Excel สำหรับคลิปนี้ก็ เรียบง่าย จบแล้วครับ สวัสดีครับ